สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปนะครับ รีวิวสรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนตุลาคมวันนี้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เราจะมาเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วย iPhone ที่ต้องบอกว่าขายดีอันดับหนึ่งในตอนนี้สำหรับ iPhone 13 นะครับ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ใครอยากจะดูการแกะกล่องรีวิว สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าคลิปวันนี้ผมนำราคาล่าสุดโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับเดือนใหม่นะครับ มาอัปเดตให้กับคนที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรสำหรับเดือนใหม่กันว่า iPhone 13 ลดราคาเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้ยังคุ้มไหมสำหรับ iPhone รุ่นนี้ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้ได้เปรียบเทียบกันนะครับ ชอบร้านไหน ร้านไหนมีส่วนลดเยอะ แล้วก็ราคาน่าสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องเปล่าไม่ติดโปรสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple เป็นร้าน Last Mall นะครับถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ อยากจะได้ส่วนลดกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย ส่วนลดอยู่ที่ด้านล่างนะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีก ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะจ่ายเงินแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การผ่อนชำระนะครับ ซึ่งเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน ดอกเบี้ยก็จะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านทางธนาคารต่างๆ จ่ายผ่านบัตรกดเงินสดนะครับ ทำได้ทั้งหมด ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บส่วนลดไปเลือกสีเลือกความจุในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็เลือกนะครับว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ใครสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ลิงก์แรกนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple เหมือนกัน จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ร้านนี้มีส่วนลดเพิ่มให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เช่นเดียวกัน สำหรับสีมี หก สี ความจุมี สาม ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไปจนถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านที่สอง ขายโดยทางร้าน iStudio ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้กดที่ลิงก์ที่สองของ Lazada ได้เลยนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ นำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องนอกโมเดล แอล แอล นะครับ เครื่องนอกเป็นยังไงผมได้ทำอธิบายไว้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เวอร์ชันเป็นของอเมริกันนะครับ โมเดล แอล แอล ประกันมีให้ หนึ่ง ปีเป็นประกันร้าน ถ้ารับเงื่อนไขตรงนี้ได้ก็สั่งกันได้เลยนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใช้ส่วนลดอาจจะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แนะนำลองกดเข้าไปที่ลิงก์ที่สามไปเช็คส่วนลดก่อนได้ สำหรับสีมี หก สี ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 13 ล่าสุดเป็นราคาเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับ สำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร นำมาให้เลือกกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับ ถ้าสนใจค่อยสั่งซื้อ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ สำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทางร้าน Shopee Mall นะครับ เป็นร้านที่ Apple มาขายโดยตรง สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองพัน บาทเลยนะครับ สำหรับส่วนลด ถ้าเราใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมีสีดำ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคา สองหมื่ หมื่นสองพัน นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมีสามสีเท่านั้นนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีชมพูความจุก็จะมีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่งปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากแอป Shopee นะครับถ้าสนใจอยากจะสั่งก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ดูราคากันต่อที่ทางด้านร้าน Studio เซเว่น กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีให้เลือกครบทุกสีนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล่าสุดลดราคาเหลือ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับนานสูงสุด สิบ เดือนผ่อนเพียงเดือนละ สองพันยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นพิเศษช่วงนี้มีคูปองส่วนลดนะครับลดเพิ่มให้อีก ห้าร้อย บาทด้วยใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Studio เซเว่น นะครับอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านจาก Power Buy นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่น บาทนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Power Buy เช่นเดียวกันนี่เป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดเป็นราคาเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับจากทางด้าน Lazada Shopee Studio เซเว่น แล้วก็ Power Buy นะครับสรุปมาให้ทั้งหมดราคาโดยรวมก็ประมาณนี้ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 13 เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีให้เลือกสามสีราคาการซื้อพร้อมโปรนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็จะมีส่วนลดต่างๆเพิ่มให้นะครับอย่างเช่นถ้าเราไปทำเรื่องย้ายค่ายก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะลดลงไปนะครับเหลือประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมถึงถ้าเรามีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มนะครับก็จะลดราคาเพิ่มได้อีกอาจจะเหลือประมาณ เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทประมาณนี้แนะนำลองไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ dtac นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็บางโปรนะครับก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามความจุราคาสำหรับความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ย้ายค่ายมีส่วนลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมถึงถ้าเรามี เอ ไอ เอส Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ หมดเป็นบางสี ถ้าท่านสนใจแนะนำลองไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ถ้าเป็นสัญญา หก เดือนก็ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เมื่อท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่นะครับ ใครที่อยากจะซื้อ iPhone 13 ก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ